ถึงแล้วครับตอนนี้อยู่ที่สนวนในนะครับ ใหญ่โตมโหฬารครับผมจะนับจะนับ วันนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับผม วันนี้เป็นหน่วยสิบสองล้อนะครับนี่ท่านผู้ชม นะแม่ค้าเยอะแยะมากมายนะครับตอนนี้ก็รอแค่เวลาบรรเลงนะครับ จะนับจะนับ วันนี้ลงจอใหญ่นะครับ เบสข้างละยี่สิบดอก เตือปวงติเถยเนาะ จะนับจะนับ ทีห้าพันห้านะครับขับเบส โลข้างละยี่สิบดอก เสียงกลาง พยายามเก็บหลายมุมให้ดูนะ อู้จอใหญ่มากครับผม ยี่สิบหกเมตรครับผม เบลเลอร์เลยพี่น้องเอ้ยนะ สูงนี่น่าจะประมาณ กี่เมตรละนี่นะครับผม ใหญ่มากใหญ่มาก นะจอยี่สิบหกเมตรใหญ่มากครับผม อันนี้ตู้เบสนะครับผมข้างละยี่สิบดอก อยู่ในช่วงลองกำลังลองเสียงครับ
โมเจียดนี้มี แต่จำเจียน มันเปลี่ยน
แฟนๆที่ที่บ้านรีบมานะครับอย่ารีรอ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสนวนนะที่รักและเคารพทุกท่าน สวัสดีแมวบองโบนกรุ๊ปก็เคลียร์ด้วย กราบนมัสการหลวงพ่อ กราบนมัสการพระอาจารย์ลิขิตนะ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ท่านกำนัน จะได้ให้กุฏิเปิดได้ยังไง สามียังไม่มาอีก
ชื่อต่อยบ้านอยู่ติดกัน บ้านเรามีเพียงรั้วกัน มองเห็นกันทุกวันหน้ามน อยากพูดอยาก
ผลงานธนาพาโชค ขอแค่มอง ไอ้มันคนชั่ว ทิ้งรักลงแม่น้ำ ผ่านไปสามเพลง รอเมียพี่เผลอ
ตอนนี้ลมแรงมากครับผมต้องเปลี่ยนจอแล้วครับ ลมแรงมากครับผมตอนนี้ต้องเอาจอลงก่อนนะครับ